จ้างพิธีมันก่อนผมมา stream Funky Friday ครับเอาเป็นว่า กู stream หรือยังวะเนี่ย อ๋อ stream แล้ว ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ยินเสียงครับ เสียงในเกมอะ ไงเสียงภายในอัดไว้แล้ว Let's go โอ้เสียงโคตรดัง เย้สวัสดีครับ เราจะมาเล่นอาโคไทยกันละกัน ไม่รู้ว่าจะโหลดไหม โหลดด้วยว่ะ โอ้โห ชิบหายเสียงโคตรดังเลย Funky Friday ไงครับ No No miss ไปแล้ว โอ้กระตุกจัดเลยว่ะ โอ้โห เกม เกมนี้โคตรดีฮะ เกมกระตุกแปลกๆกดเอาละครับเอาไป โอ้โห เลขสวยครับ คะแนน มั่วตามใจครับ มั่วตามใจเกมเลย ใครเข้าไปสักคน No คอมโบฉันหาย ผมจะไม่สามารถเล่นเล่นเพลงของโทโฮได้ฮะ อยากเล่นก็เถอะ ใครเข้ามา ไม่มีดิ ก็ว่าเพลงของอาร์เฟกก็น่าสนุกอยู่ตะกี้ใครมันนูมันจะเข้ามาเนี่ย ขอโทษ รีบกดไปหน่อย อาร์เฟก อาร์เฟก ยังไง อาร์เฟก อาร์เฟก โน มันค้าง มาถึงเกมอ่ะ โน มันต้องสุ่มเลือกให้แน่เลย ถ้ามันโหลดจะเป็นไงเนี่ย แย่แล้วไง อ๋อ เพลงของ ชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้ โอ้ไม่เคยเล่นโหมด normal ไม่ชิน เพลงใครวะเนี่ย รีเซ็ตดีกว่า ขอโทษครับ เพลงโคตร easy เลย ถ้าจะเล่นจริงๆ เล่นโหมด hard ดีกว่า What's up noob มาถึงชื่อมันชื่อว่า noob Army ที เอช จะ ที เอช ก็ ที เอช สิว่ามาใส่เดี่ยวกันตรงนี้มา มา rap battles คุณจะมา rap battle เดี๋ยวเราต้องพิมพ์ไว้ว่า one to rap battles โอ้ย retrospecto เราจะเล่นเพลง The End กัน นั่นไง เราจะมาทำคะแนนสูงสุดของ The End กัน ว้าว กูว่าไม่ได้ว่ะ กดโคตรยากเลย เมื่อยนิ้วฟรีเกมมิ่ง ไม่ทราบว่าคนที่อยู่ คนที่อยู่ในสตรีมผมหนึ่งคนนี่เขาจะไม่พูดอะไรจริงๆดิ โอ้ no พลาดไปยี่สิบตัว